ใครเป็นปอบ เห็นชัดๆเลยพี่นะพาเนี่ยแหละ มันไปจกไตหมากิน นะพาเนี่ยนะ เออ
คนแคน stand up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  ใกล้เธอที่ไรละคนแคน stand up มันสั่นมันหวันมันไหวตอนเธอเพลอใจบอกความในให้ทราบมันร้อนมันโดนไฟเผา เปรียบเป็นน้ำเมื่อเขาขยับ คนแขนไม่สู้อืออือฮืออือฮือมันใจหายว่า คนแคน stand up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  ใกล้เธอที่ไรละคนแคน stand up นั่งใกล้ๆหายใจรถต้นคอมันเสียวจริงหนอมันโดนบังตอฟันสับ ใจเต้นมัน
เราจะทำไงกับเรื่องของนภาดีล่ะ เรื่องมันชักกันใหญ่แล้วนะเว้ย
กูจะทนไม่ไหวแล้วนะ เรื่องราวทั้งหมด เราต้องจัดการกับตัวต้นเหตุ
จริงเหรอ
จริงสิ
แคน stand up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  ใกล้เธอที่ไรละคนแคน stand up คนแคน stand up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  ใกล้เธอที่ไรละคนแคน stand up นั่งใกล้ๆหายใจรถต้นคอมันเสียวจริงหนอมันโดนบังตอฟันสับ ใจเต้นมันดังกองเพลงไม่เคยจะเป็นวันนี้ยอมรับ เพราะแฟนหนุ่มรูปหล่อของฉันทำให้วันวันจนคนแค่ stand up คนแค่ stand up อยากบอกให้ทราบขยับหน่อยได้ไหม
อยู่ไหนวะ นิดเดียว ไม่ไม่หลบแฟบๆจ้าเอ๋เลย ชัดๆอย่าพึ่ง กำลังเล็งอยู่เดี๋ยวปั๊บเป๊ะมาเห็นโชะเลย และชัดๆชัดๆเลย ชัดมาก ชัดเลย เราเป็นใครเราเป็นปอบ ปอบต้องมาทางนี้ทั้งที่บางคนเขาแอบกันเนี่ยคนเขาแอบกันเป็นแถวยาวอ่ะแล้วอยู่ๆมันเป็นแถวอย่างเงี้ยไม่เจริญหรอกจริงแล้วทำอย่างเงี้ยคนคนก็วิ่งไม่ทันตายแล้วจกไส้ตายได้ทั้งเรื่องอ่ะแล้วเป็นอย่างนี้ก็จบจบ แล้วตายอย่างเงี้ยไม่เจริญหรอกคนเราอ่ะเป็นปอบก็วิ่งไล่คนตลอดทั้งเรื่องเงี้ย
คนแคน stand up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  ใกล้เธอที่ไรละคนแคน stand up